บริษัทเราบริษัท ดี Innovatech นะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของ Business Solution นะครับ Business Solution นี่เป็นในเชิงของระบบ IPTV เรื่องของอินเทอร์เน็ต เรื่องของ Wi-Fi พอดีกำลังตกแต่งออฟฟิศใหม่ ก็ผมเห็นในโฆษณาจากทางทีวีนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของว่าวิธีการสามารถใช้สีเนี่ยเขียนบนสีได้เลยตรงผนังมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ซึ่งเราเองเป็นบริษัทเทคโนโลยีอยู่แล้ว ก็เลยใช้ตัวสีนี้เลย พอทิ้งให้แห้งประมาณ 4 วันนะครับ มันก็จะกลายเป็นผนังเหมือนเป็นเคลือบไว้อยู่ ตอนนี้ก็ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เราก็เขียนบอร์ดของเราไดอะแกรมเพราะเราต้องเขียนไดอะแกรมอยู่เสมอนะครับ ซึ่งต้องใช้ค่อนข้างใหญ่นะในการที่จะเขียนเราเองก็ค่อนข้างจะใช้งานหนักนะฮะผมว่ามันก็โอเค เวลาเขียนปุ๊บเขียนใหม่เขียนลบเขียนลบเนี่ย มันก็ดีฉะนั้นผนังเนี่ยตอบโจทย์นะเราเองก็เลยเราเริ่มเขียนเริ่มใช้นะครับ ก็สะดวกครับ เพราะว่าก็ใช้เขียนมันก็ติดเลยเหมือนเป็นบอร์ดไว้บอร์ดขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถลบได้ก็ใช้มือก็ลบได้ ออกมาใช้แล้วใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็มีประโยชน์จริง
TOA Note and Clean ทาง่าย ลบได้ พิสูจน์โดยผู้ใช้จริง